กุมารทองมีจริงหรือไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง BTVX2 ผมไบรตันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกุมารทอง ที่หลายคนที่เคยดูช่องผมในสมัยโอ้แบบ เอาถ้าเราเรียงตามไทม์ไลน์เลยนะ ตั้งแต่สมัยผมทำช่องแรกๆ มีคนเคยเห็นกุมารทองนะครับ แล้วก็ เคยเจอเรื่องราวอะไรอย่างนี้นะ มันจะมีอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งที่ผมเคยทำในสมัยย้อนกลับไปเมื่อ น่าจะตอนนี้ถ้า ปีนี้ปี 2025 ก็น่าจะย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 เลยมั้ง คือก็ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว คือมันจะเป็นช่วงที่ ปลายแบบเหมือนแบบใกล้ๆปีใหม่ คือตอนนั้นมันปี 2022 กำลังจะเข้าปี 2023 ผมเคยเจอผีที่เรียกว่า เคยเจอกับเพื่อน แล้วผมทำให้ผมแบบรู้สึกว่าไม่อยากจะทำรายการล่าท้าผีเลย มันเป็นสาเหตุครับที่เราไม่อยากจะไปทำล่าท้าผีบ่อยๆ เพราะว่าเนื่องจากมันมีจริงๆ แล้วมัน ไม่ใช่เรื่องที่ล้อเล่นอ่ะมันคือเรื่องจริง แล้วประวัติหรืออะไรอย่างงี้ที่ผมมาเล่ามันคือเรื่องจริงหมด วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังในรายการนี้นะ เคยเล่าไปหลายรอบแล้วเกี่ยวกับเรื่องกุมารทองแล้วแต่ วันนี้เราจะมาเล่าในฉบับ 2025 กันนะครับ กุมารทองตอนนั้นย้อนกลับไป คือถ้านึกถึงเรื่องผีในชีวิตผมที่ผมเคยเจอผี หลายๆคลิปผมก็จะเอาเรื่องกุมารทองมาเล่า คลิปนี้เราจะมาเล่าแบบฉบับเต็มเลย ย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 มีมันเป็นวันหนึ่งวันน่าจะวันศุกร์หรืออะไรสักอย่างแหละตอนนั้นเป็นวันที่ เดือนธันวาประมาณ29วันที่29ก็ตอนนั้นไปกับเพื่อน มีธงแล้วก็โอมไปกับเพื่อน สามคนมันเป็นวันที่เหมือนเขากินเลี้ยงฉลองปีใหม่กัน ทีนี้เนื่องจากตอนนั้นอ่ะ ยังไม่ถึงกลางวันก็มีการอยากที่แบบอยู่ในห้องก็เบื่ออยากจะไปเล่นนู่นเล่นนี่กันก็ออกไปนะก็ตอนนั้นก็ไปเจอไอ้ธงตอนนั้นธงอยู่ป.3 มั้งแล้วผมอยู่ป.6 ตอนนั้นก็แบบ อยากที่จะไปล่าท้าผีกันก็ตอนนั้นก็แบบ พอเราเนี่ยอยากจะไปล่าท้าผี ตอนนั้นน่ะณเวลานั้นเรากำลังจะไปเล่นอย่างอื่นกันเราจะไปเล่นวิ่งไล่จับหรือซ่อนแอบก็แล้วแต่เรานะตอนนั้นแต่ไอ้ธงมันพูดคำนี้บอกว่า พี่ เราไปล่าท้าผีในหอประชุมกันไหมนั่นแหละคำพูดเพียงคำเดียวหรือคำนั้นอ่ะมันทำให้เกิดจักรวาลล่าท้าผีตลอดเลย พอทีนี้ธงพูดปุ๊บโอมก็อยากที่จะแบบ โอมก็แบบว่าเฮ้ยไปก็ได้นะไปเดี๋ยวเราเป็นตากล้องให้ที่โอมมันพูดที่ใครได้รับชม ในคลิปนั้นนะเขาก็พูดบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันเป็นตากล้องให้แล้วเราก็เหมือนที่เราเป็นคลิปแรกของช่อง YouTube ของผมแล้วก็เลยไปเล่นกันก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับเรามาล่าท้าผีในหอประชุมกันอะไรประมาณนี้เราก็คุยกันนะตอนนั้น พอหลังจากนั้น ผมก็ไปขึ้นไปบนเวทีจริงๆตอนนั้นเวทีมันถ้าเอาสมัยก่อนเราไม่ค่อยชำนาญเส้นทางเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่แค่ประมาณ 2-3 ปีแต่ตอนนี้ผมอยู่มา 5-6 ปีแล้วโรงเรียนนี้ ตรงนั้นมันจะมีกุมารทองอยู่ตรงเหมือนเรียกว่าหิ้งก็ได้เนาะเหมือนเขาเก็บไว้เหมือนเขาบูชาไว้อะแล้วก็เหมือนแบบว่า มีพวกอาหารมีพวกเซ่นไหว้อยู่ตรงนั้นจริงๆซึ่งมันคือเรื่องจริง พอทีนี้พอผมเห็นกุมารทองนั้น ช็อตที่1ก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งลงไป พอช็อตที่2เรากำลังจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็คือวิ่งออกมาแล้วนะแล้วมันก็จบคลิปหนึ่งแล้วทีนี้มาถ่าย EP 2ไอ้ EP 2เนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดแห่งการล่าท้าผีเลยก็คือตอนนั้นผมถ่าย ทีนี้เหมือนเห็นหัวคนอยู่ใต้โต๊ะอ่ะมันมีใต้โต๊ะสีแดงอ่ะแล้วมันเหมือนแบบเห็นหัวคนอยู่อ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะคือแถวนั้นก็แบบไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะอยู่ดีผ้าขยับเองอ่ะ ซึ่งอันนี้ผมเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วตอนนั้นแล้วแบบคือแบบผ้ามันขยับเองผมก็วิ่งออกมากัน น่ากลัวมาก เอาจริงๆคือถ้าตรงนั้นไม่มีคนอ่ะหรือมีอะไรอ่ะคือตรงนั้นมันผมเชื่อเลยว่าตอนนั้นไม่มีคนอยู่แน่นอน มีแค่พวกเรา3คนและ ใครมันจะขยับวะ น่ากลัวแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ห้องใต้ดินอะไรอีกมีหลายเรื่องมาก สำหรับกุมารทองนะครับ